ZTV.
สวัสดีครับ มาแล้วครับผม Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ กับที่พักเก๋ๆติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บอกเลยว่าเข้าไปปุ๊บ ว้าว ไปดูกันเลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับศาลาอยุธยานะครับเป็น boutique hotel ระดับ 5 ดาวเลย ได้กลิ่นอายของความเป็นเมืองเก่าอยุธยาบวกกับความ modern เข้าไปในนี้ กับบรรยากาศที่ชิลสุดๆ เรียกว่าตรงข้ามพระปรางวัดพุทธไทยสวรรค์ถ้าหากว่าได้มานั่งตรงนี้นะครับผมว่านั่งได้ทั้งวันนะครับบรรยากาศดีมาก พอผ่านล็อบบี้มาแล้วนะครับ คุณจะเจอกับห้องโถงใหญ่ ๆ เป็นแกลเลอรี่ เป็นภาพเขียนจากศิลปินหลากหลาย ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาโชว์ผลงานประมาณ 2-3 เดือน สวยงามมาก ๆ ครับผม โอ้โห คุณผู้ชมฮะ มุมนี้นี่เรียกว่าเป็นมุมไฮไลท์เลยนะครับ เพราะว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบศาลาอยุธยาที่นี่ มาจากป้อมปราการต่างๆ ที่อยู่ในอยุธยานั่นเองนะฮะ จนกลายมาเป็นตรงนี้สวยมากครับ เข้ามาในนี้นะฮะ รู้สึกถึงความแตกต่างคนละ feel เลยฮะ เมื่อกี้แบบอิฐสีแดงๆนะฮะ ตรงนี้จะเป็นอะไรที่แบบขาวๆนะฮะ ดูสไตล์ออกเป็น modern บริเวณนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นส่วนกลาง มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีมุมนั่งเล่น เอาไว้ให้คนที่มาพักที่นี่เนี่ยเอาไว้ใช้พื้นที่ได้เต็มที่ฮะ โอ้โห ดูแบบกว้างสบายมากฮะ คุณผู้ชมที่พักที่นี่มี 5 แบบ 5 สไตล์ การตกแต่งของเขาก็จะเน้นโทนสีขาว เรียบๆ สวยดูดีนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าห้องนี้เป็นไฮไลท์เลยฮะ ว้าว วิวแบบว่าสวยงามมากๆครับ โอ้โห เปิดหน้าต่างมาปุ๊บ ออกมามีระเบียงตรงนี้นะครับ เห็นวิวแม่น้ำ เห็นวัดอย่างนี้อย่างนี้เลย ขึ้นมาด้านบนที่นี่นะฮะก็จะมีคาเฟ่เก๋ๆฮะอยู่ใต้หลังคาชิลสุดๆเหมือนกัน น้ำแตงโมปั่นชื่นใจมากครับ โดยรวมนะครับผมชอบมากๆ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพที่พักดีบริการดีบรรยากาศนี่ดีสุดๆเลย แต่สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ ไม่ได้มาพักที่นี่ก็แวะมาทานอาหารกลางวันได้ติดริมแม่น้ำหรือว่าจะมานั่งชิลๆมาเทควิวแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ไกลกรุงเทพนะครับบรรยากาศดีสุดๆ วันหยุดมาเที่ยวได้เลยครับ วันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก